สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย แห่งรู้เรื่องรวยเชื่อได้ กับแม่น้องณดานะครับ เพื่อกับเสียงเรียกฝันดีในงวดนี้นะครับเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 67 นะครับฝันไปแก้ของขบันนะครับ เพื่อที่เสียงเรียกตัวใดนั้นก็ตามไปฟังนำกันครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แม่น้องระดาสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผ่านไปมือสองมือมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เหตุและผลลุงเฮงตอบซิทำไมต้องมา
เหตุและผล มี FC ฝากน้ำใจมาให้แม่น้องณดานะครับ ทั้งสองช่องสามช่อง ตัดเชียวไว้โดนญาติลืมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแนวทางเพิ่นจะให้มาแล้ว อีกอย่างหนึ่ง ตั้งใจอยากมาถามถ้าจะเพิ่นเสี่ยงเลขบอกให้เพิ่นเสี่ยงเลขไว้เพิ่นฝันบ่เพิ่นได้บ่ นะครับแต่ก็ถึงไงใจความก็อยากนำน้ำใจของ FC มามอบให้แม่น้องณดาเพราะว่าผู้เพิ่นมอบมาเพิ่นก็รอถ้าเบิ่งนำมาไปฮอดไปถึงไปน้อจังซี่นะครับ
เอาอ่านมาเนี่ยผู้ใดหมอบมาเนี่ยอ่านกัน
ง่ายใจความ เอาของน้องทิยาอ่านไป
นนทิยามีผู้เดียวหนึ่งแม่นนทิยาบอกไป
ก็มีผู้เดียวอยู่นี่ก็มีผู้เดียวเด้อครับเด้ออีกผู้หนึ่ง
หลายรอบแล้วแม่
นะครับ คุณชมัยพรนี่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมอบให้ผู้ใดเด้อครับเด้อของเพิ่น400นะครับตอบพอเฮงเด้อนะครับตอบมาทางไลน์ก็ได้นะครับแต่ว่าคุณคำดี ลาดีนี่เพิ่นก็ ฝากน้ำใจมาให้ครับแม่น้องณดานะครับ300 บาทนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ มาฮอดมาถึงแล้วเด้อครับเด้อ
แต่ช่องนนทิยาคุณคำกอง1,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะถึงมือแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณ FC หลายด้วยจ้า วันนี้ก็ให้โชคให้มานอีกจัดไปได้งวดเลย
ให้โซกให้มัน
มันคัก
ใจละติบะเนี่ยฝันได้เกี่ยวเขาไปฝันมาได้แก้เขาไปบะเนี่ย
มันใจแล้ว วันเราได้แก่เขาบ้านกูนะเป็นรถ10 ล้อกูนะ
เขายัง
เขาเปลือก
เอา
ข้าวเปลือก
ใส่กระสอบหรือเป็นฟ่อน
ว่าของคนยิ่งลูก
ไอ้ก็เจ้าเท่แสนนะได้เท่แสน
โอ้เป็น
เท่แสนไม่เขาเปลือกเท่แสน
ข้าวเปลือก เปลือกเป็นเม็ดแล้ว
ว่า
ใส่รถ10 ล้อเลยไหมจ๊ะ
เทจานใส่รถเลยบอก
คนยิ่งลูกคนหัวลูกพร้อมพี่น้อง
แม่จ้ะ
โอ้ย
เอ้ย
ผมเชื่อลูก
คนหัวลูก
นนทิยาถาม นนทิยาถามดูว่า แม่น้องณดาอันฝันจะเที่ยวไปฝันว่าเขาได้เขามีคนเอาเขามาให้ไปอยู่
ได้เขาไปด้วย
เกี่ยวเขาไปได้กินเขาไปหนูกับประกาศลงทุนเนาะ
ว่ามันน่ะเกี่ยวเขาไป
อันนี้ไปค้นเขาเลยไปค้นเขามาเลย
FC ก็คือกัน
โอ้คนเขา
ไปทำนองคือไปสื่อเขามาเลยนะมา
เจ้าเป็นผู้ไปซื้อคนมาบ้าน
แมน ค้นเขามาบ้านเลย
มีแต่ข้าวเปลือก
เท่วะ
ไม่ได้เขาเปลือก
เท่วะ
เท่เขามาเต็มแบบเต็มเท่เลยไม่ได้เขา
เท่เลย แม่ ได้เรียนเลย
แม่
แต่ก็กินกับอันกระเจ้าแต่ก็เลี้ยงคนที่กระเจ้ามาส่ง
เลี้ยงก้อนความ
คนกระเจ้ามาเลี้ยงกระเจ้า
เที่ยงหาเขาหาปลากิน
หาเขาหาปลาให้กิน
แม่คือฝันดีแท้
สุดยอดตอนนี้ไหม
เจ้าเอาเลขไปเสี่ยงโตได้บัดนี้เอาคันว่า
พ่อร้อย
อัน
สุดยอดคุณลุงเฮง
ลืมแล้ว
เลขอะเป็นยังก่อนมันมีเลขกันทั้งลอตเตอรี่เราใส่ในกระเป๋านำนะจ๊ะ มี852ไงเนาะเพราะอาจจะคอยจำได้แต่ตรงถ่าย
เลขเขียนอยู่ดินเนาะ
อันเลขของลูกเจ้า
แม่น เลขของลูกคอยแหละกะเลขอันเครดิตไหมจ้ะซ้ำนั่นแหละ
852ของลูกเจ้า
จ้ะ
เราที่พ่อเพิ่นเขียนใส่ดินใหายคือ
2807
28
เป็นเลข28กับเลข07
แม่นจะมันตรงกัน
เจ้าเขียน28กับ07เลยบอกหรือเจ้าบ่ได้เขียน4ตัวมันบ่
แม่นจ้ะ บอเขียนแบบนั้นเลยจ้ะ
เขียนเลื่อนบักกันแม่นบ่
แม่นจ้ะ
28กับ07ข่อยเดี๋ยวได้ข่อยเขียนใหม่
เอาเขียนไม่ก็ได้เขียนผิดก็เป็นกระดาษนะ
ข่อยเอาชัดๆกันนะ
เอาก่อนเดี๋ยวไหมก่อน
ชัดๆ
ก็เลยบอกว่าคำแนมเลขเขาอะให้ข่อยฟันให้กินเขายังคือเลขที่เก่าอะไรให้ฟันแบบฟันดีๆข่อยว่า
เจ้าอธิษฐานเว้าคือเก่าอันบ่
บอกปากบอกคอตรงปากตรงคอ
บ่มีเลขเพิ่มบ่ยังกะยาขอให้แบบฟันดีๆข่อยว่าจังซี่ ก็ฟันมือเสียงแล้วแม่จ้ะ
เสี่ยงมือนั่นฝันมือนั่นเลยปานคนอหย่างคือแน่นอนแท้
แม่นจ้ะ
สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว
ว่ายัง มันสั่งไว้ให้คนเดียว
เลขลอตเตอรี่นี่คือ8852เอาเสียงน้ำกัน
852 จ้ะ
แล้วก็เสียงเขียนเลขเสียง28กับ 7 กับ07
28 กับ 07
แม่น้องณดาคือได้ยินข่าวว่า ถ้าเที่ยวกลับบ้านแถวนี้ สิไป สิพายแอดมินไปนำได้ยินข่าวว่าแอดมินนนทิยาก็อยากเอาของฝากไปแจก
เอาจะได้พวกเสื้อผ้า
ฝากทั้ง
เสื้อผ้า
ยังไงจ๊ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้ามือสองเห็นไหมจ๊ะ
ไปแจกคนยากคนจน
เก่าเพราะว่าอยู่นี่มันเก่าเนาะเก่าอยู่นี่แต่ไปทางลาวมันใหม่เด้
มันสิไม่เขาเก่าเฮาไม่เขา
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
คือเพิ่นก็อาจสิบ่ซ้ำเฮา
แม่นจ้ะเขาเปรียบเทียบกะมันกับคำที่ย้อนก็คือ
สิบ่
เหมือน10 ปีหลังบ้านที่เจ้าบ่ความลำบากประมาณนั้นนะจ๊ะ
อืม
เพราะบางคนกับครอบครัวบางครอบครัวบางคนกับ
ผู้มอบเลยก็ได้บุญเพื่อน
ลูกหลานหลายมันสื่อครบบ่ได้เนาะก็เขาก็ใส่แบบนี้จ้ะ
คือจังเฮาไปนี่เพิ่นบ่ว่าหยังตัว
บ่จ้ะ
ถ้าเทียบบ่ยังเห็น หอบเอาเสื้อผ้าซุ้มที่แบบว่าเฮาเซาใส่แล้ว มัน ทางเฮามันก็ เปลี่ยนเรื่อยๆเนาะมันเปลี่ยนเร็วสิแหม
โอ้ยหนูอยากให้ไปเห็นสภาพเลยคำไปเห็นแล้วเจ้าสิว่า
ว่า
เฮาไปปุ๊บให้เฮาไปกองไว้นี่ เขาประกาศเนาะเฮาให้พยาบาลประกาศสิโอ้ยแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เต็ม
เอาไปบ้านเนาะ
ไปฝาก
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเฮาเอาไว้เขาก็เสียดายเนาะ
แม่นจ้ะ
852นี่เป็นเลขสลากลูกเจ้าจับเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขไอ้2807นี่เลขพ่อสมหวังบอกเนาะ
แม่นจ้ะ
เรียกพ่อสมหวัง โอ้ยจะไปนะอยากเอาของไปฝาก เชิญชวน
ต้องมีหยังหลายหรอกต้องมีเงินไปหลายหรอกจ้ะแถวกันเขามีของไปฝากพวกเสื้อผ้าสิเพิ่นก็ดีใจแล้วแม่นจ้ะ
พวกเสื้อผ้าเนาะ
เพราะว่าเวลาหนูคุณหนูกลับไปนี่
โอ้มาเด้อ FC เด้อผู้ใดอยากกัน
เอาไป
อ้าวค่ะ
เอาของไปฝาก
สรุปแม่น้องระดาฝันดีที่เอาเลขไปเสี่ยงนี่มีเลขลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่คือ852เลข28กับ07เป็นเลขพ่อสมหวังมาเขียนใส่ดินให้นะคะเพิ่นเขียน4โตเรียงกันคือ28กับ07แม่น้องระดาก็เลยมาเขียน28กับ07แล้วก็ฝันว่าไปซื้อเขาค้นเขามาเต็มบ้านนะคะเขาเปลือกมันบ่ค่ะ
เขาเปลือกเป็นไม่แต่เขาเปลือก
เขาเปลือกเป็นรถ10 ล้อเลยบ่
แม่นจ้ะ
เอามาเต็มบ้าน
สองคันรถคุณน่ะ
สองคันรถป้าดฝันดีให้
เท่ลงบ้านครับ
เทลงเลยแหละมาเท มานี่เทพอที่ลงในความฝันมันเป็นอันคล้ายๆยังก่อนเขาเรียกยังก็เคียวเขาเรียกยังก่อน เขาเรียกยัง
อันใดก่อน
อันที่เขาจะใส่เขาแล้วก็เรียกยังก่อน
ยุ่งเข่า
ก็โจกันมา
ยุ่ง
เล่าเข่าสามเข่า
ลาดตาเขาอ่ะ
ล้านตาเข่าบ่เป็นเคียวๆนะ
อ๋อเท่มาตากว่ะ
ใครว่าเขาเกี่ยวมาแล้วเขาเอาผลผลิตมาไว้บ้าน
แมนจ้ะมาเทหน้าบ้านแมน
อ๋อ
แมนจ้ะ
คล้ายๆว่า
แมนแมน
รถไปเกี่ยวเขามาแล้วมาตาก
แมนจ้ะ
เป็นเขาบ้านแห่งตัวนี่
แต่เขายังแล้วแต่ไม่เขาเปลือกไปจ้ะ
อ๋อ ที่ว่าเลขบ้านไม่อยากตอบคอมเมนต์เลขบ้าน
แมนเขาเจ้า
แม่น 69หมู่3ป่ะ
ถาม
69หมู่3
เลขบ้านคือ 69หมู่ 3
บ้าน เลขที่69หมู่3 ผู้ใดก็ถามมา
เพราะว่าต อนแม่
ก่อนน่ะ
ฝันว่าแม่ ย่าผาตายเพิ่นก็คอมเมนต์ถามเฮาก็ตอบคอมเมนต์เป็นบางคนบางมื้อก็บ่ได้อ่านคอมเมนต์
แม่
สรุปว่าเลขบ้าน เขียนให้ละเอียดเลยเหรอ
บัดมาแล้วกับพามาเลี้ยงบอกก็จะกลับมาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำคนเสียมานะมา
โอ้เขามาส่งอ่ะ
แม่นจ้ะ
เลี้ยงหาเขาเลี้ยง
เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำความ
เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำหมดเลย
กันดิ
คุณพี่น้องคนคิงลูกบอกมากัน
เลขบ้าน69หมู่3นะคะที่เอาเขามาเทนี่นะคะแต่ว่าเลขที่เอาไปเสี่ยงจริงๆมีลอตเตอรี่น้ำลอตเตอรี่เนี่ยตัวท้ายมันคือ852เลขเขียนไว้คือ28กับ07นะคะแล้วก็ฝันว่าเอาเขามาเท2รถ10ล้อนะคะมาเทอยู่ใต้ถุงบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่69หมู่3นะคะ อ้าวไม่ได้ตอบคอมเมนต์ยากเด้อบัดเนี่ย
แม่นบัดที่นี่
บ่ค่อยมีเวลาตอบคอมเมนต์เนาะ
ที่แรกพอเห็นกับว่าสิลงให้อยู่ดอกว่าหัวเขา
พันดีครับเด้เนาะ
เจ้าของเหยาฟ้าคือฟันขักแต่ว่า
ฟันคักเนาะ สิบ่ได้ไปเที่ยวลาวอีหลีบ่เฮาน่ะ
ฟันมาเลี้ยงกับเจ้า ก็ได้บอกพ่อเอ้ยก่อนจีเสียงเลขก็บอกพ่อเอ้ยให้เลขเขาเลยเด้อลูกอยากไปเที่ยวลาวลูกเอาของเสือพงเสือผ้าเก่าๆแบบบ่ใส่ไหมจ๊ะ
เขา
แก่คนทำบุญเนาะ
ให้เพิ่นแม่นจ้ะ
มันก็มีแต่เลข2ตัวเนาะ
FC ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับทางช่องกับทางแม่น้องนาดานะครับ
เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ได้เพิ่นต้องเอาเสื้อผ้าไปให้เพิ่นก็ได้
ครับเป็นเสื้อผ้าเขาของเครื่องใช้ที่เขาก็ได้ใส่แล้ว
จ้ะ
ที่ว่าเขาใส่ได้อยู่
นะครับ
แม่นจ้ะ
ฝากมาเด้อครับเด้อ
ที่ว่าเขาไม่ได้ใส่ซื้อนะครับ
ฝากผ่านทางช่องก็ได้
แม่น
คือเขาสิอ้วนขึ้นพร้อมลงเนาะเนาะ
แม่น ปัจจุบันเขาซื้อมาเขาใส่ เมื่อกี้เดือน
อ้วนขึ้น
มันอ้วนขึ้นทั้งสิ้นเขาใส่เขาได้เนาะเปลี่ยน
จังคอมเมนต์มาขอเอา ID ไลน์เนาะจังสิให้ที่อยู่ทาง ID ไลน์เนาะ
ครับ โอ้ยยังเป็นโอกาสดีนะครับมาร่วมกันทำบุญเด้อนะครับมาร่วมกันทำบุญมา
ว่าไปที่ไหนพวกนกกะสิเอาแบบนั้นเวลากลับไปที่หนึ่งกับไล่เป็นกระสอบกระสอบสิเอาไป
ครับ
เฮาก็ได้บุญนำเนาะเสื้อผ้าเก่าที่เฮาบ่ใส่แล้วเนาะอย่าทิ้งเด้อค่ะเก็บมารวบรวม
เฮาก็ไปแบ่งญาติพี่น้องแม่นจ้ะ แม่น ไปเบิ่งสภาพแบบเจ้าญาติกันแล้วมีความสุขเด้ของกูของกูขอ่งมึง
แม น เฮาเห็น เขาเป็นผู้ให้แล้วเฮามีความสุขกับผู้รับเด้เนาะ
แม่นจ้ะ มันเฮาว่าเฮาเก่าเฮาแต่ว่าไปหอแหลมม้วนมันบ่เก่าเนาะเพราะว่า สภาพอยู่นี่กับอยู่พุ่นบ่คือกันเด้จ้ะ เฮาใส่อยู่นี่มันก็บ่เป็นแบบ
บอกยังไงเนาะมันทั้งเขา มันของมันหลาย
แม่นจ้ะ ก็ไปเห็นว่าไปเห็นบ้านเจ้าของกับมันอยู่สิมันก็ต่างกันน่ะนะจ๊ะ
อืม
เวลาไปนี่ลูกก็เอาไปเอาของไป ของลูกสาวของลูก
คันข่อยสิถามเจ้าว่าเลขอยู่ในนี่เจ้ามั่นใจตัวใดมันสิผิดบ่นอ
<laughs> มันท้าว่ามันใจตัวใดติ
อ่า
07ก็มัก27 28ก็มักกันแล้ว
งวดที่ผ่านมานี่เจ้าว่ามั่นใจ35แล้วผู้ลางคนเป็นนำแต่35 เนาะศูนย์ก็เลยบ่อยากว่าเนาะให้น้ำหนักเท่ากันซะเนาะ
แม่นเลยเป แม่นจ้ะ
ให้ FC ซื้อไปกลับเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาแบบบ่พลาดเลยเนาะก็จังสิบ่โทษผู้นั้นผู้นี้เพื่อผู้ใด
ตามเขาเจ้ามักรถ
เอาตามหมักโลด
FC มาก็หลายคู่เนาะ
เลขบ่หลายคู่มีเท่านี้
ให้ไปกลับบนล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
หาเบิ่งไว้ผู้มักเลข
โศกให้มานเด้อค่ะ ให้เขางวดนี้เป็นงวดที่หาเป็นว่าแม่น้องระดา
ขอเอ้
ถ้าเข้างวดนี้เป็นงวดที่ห้า
ย ให้ออกเด้อจะไปเที่ยวลาว
คุณตาสมหวังให้เลขเขางวดนี้เด้อพ่อใหญ่เอ้ยให้ FC โศกหมานำเด้อค่ะ
ว่ามันเป็นจังไดนะจ๊ะความลำบากมันเป็นจังได
FC ผู้ลังคนกับบ้านเนี่ยได้นะคะงวดที่ผ่านมาได้เป็นบางคนนะคะงวดนี้ก็ขอให้รวยยกช่องเด้อคุณตาเด้อให้ตัวเลขที่ลงไปในซองนี่ขอให้เขาบ่เขาบนกับเขาล่างนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่น้องณดานะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่น้องณดาเขียนเลขไว้เสียงฝันได้แก่เขาบ้านมั่นใจ ในวันที่ 16 มีนาคม 67 นะครับ เพิ่นก็ไปเสี่ยงนะครับ มี852เลขฉลากนะครับ กับเลขที่ปูสมบังบอกนะครับกับ028 กับ 07 นะครับ เลขบ้านก็เป็น 69หมู่3นะครับเพิ่นไปแก้เขามาเข้าบ้านนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ